เออมันเริ่มสนุกกับการที่แบบว่าเราได้ทำอะไรใหม่ๆเราได้แสดง
อืม
เหมือนคนเป็นใบ้อะพูดไม่ออก ตื่นกล้องแบบไม่รู้กลัวอะไรแบบทุกอย่างสั่นแต่ส่วนตัวผมผมติดหล่อไง เออผมติดหล่ออยู่แล้ว
ก็คือหล่ออยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้อันนี้ใช้คำว่ารู้สึกไม่ได้ฮะเพราะมันแบบเออมันมันมีให้เห็นอยู่แล้วอะ <laughs>
ซุปตาร์อวดดี เปิดความลับของหนุ่มยิ้มหวานฟลุ๊ค พงศภัทรชีวิตกว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ได้เลือกครับตอนแรกไม่ได้เลือกแบบเหมือนตอนนั้นแม่บังคับมา สมัครเข้าค่ายของตอนนั้นพี่ปิ๊กมีแคมป์ของมีตาแล้วก็แบบแม่บังคับให้สมัคร ความฝันของคุณแม่หรือเปล่าตอนนั้นอาจจะใช่แต่ว่าพอหลังๆมาพอเราได้ลองทำอะไรแบบหลายๆอย่างอ่ะกลายมาเป็นความฝันของตัวเองแล้วเออมันเริ่มสนุกกับการที่แบบว่าเราได้ทำอะไรใหม่ๆเราได้แสดงมันมันเหมือนแบบสนุกมากขึ้นแบบไม่มันไม่เบื่อด้วยความที่ยังเด็กอยู่มั้งครับผมมันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากสนุกก่อนที่จะแบบว่าเออจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ตอนแรกคิดแบบนั้นเพราะว่า เด็กแล้วมันแบบไม่ได้รู้เรื่องในวงการไงครับแอนตี้ไว้ก่อน แอนตี้ไว้ก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออแต่พอเราได้ลองเหมือนแบบได้ลองมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันไม่ได้มีแค่แสดงอย่างเดียวมันมีร้องเพลงมันมีเต้นมันมีแบบหลายอย่างมากมัน มันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน สนุก
แล้วคุณแม่บิวนานไหม
ค่อนข้างนานครับหลายอาทิตย์อยู่คือไม่ได้บิวหรอกด้วยความรำคาญแหละ ก็เลยแบบ <laughs> ทำก็ได้ เออลองดูลองดูลองดูสักทีหนึ่ง <sighs> ไม่ได้สวยหรูนะมันไม่ได้ง่ายนะบอกให้มันมัน มันยากมันยากมากสำหรับผมด้วยความที่แบบเราเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วมันแบบว่าไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะเหมือนตอนมาอยู่กรุงเทพ เหมือนแบบเรามาเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่าง แม้กระทั่งแบบขึ้นรถเมล์หรือว่าแบบ คือชีวิตประจำวันคือปกติแม่ทำให้หมดทุกอย่าง เราต้องมาทำเองหมดทุกอย่างเออเราต้องเรียนไปด้วยแล้วก็แบบเออซ้อมฝึก acting ไปด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างหนัก
อืม
เหมือนคนเป็นใบ้อะพูดไม่ออก ตื่นกล้องแบบไม่รู้กลัวอะไรแบบทุกอย่างสั่นกว่าจะทำได้ถึงตอนนี้ก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราเก่งเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนั้นคือแบบกลัวกลัวสุดๆไม่รู้
กลัวอะไรบ้าง
กลัวที่แบบเราต้อง พูดออกไปแล้วก็แบบเราจะแสดงได้หรือเปล่า จะโดนด่าหรือเปล่า จะจำบทได้ไหม ที่เราพูดมันถูกหรือเปล่า ในกล้องเราเป็นยังไง คือมันกังวลแบบ ทุกอย่างเลย อยู่ดีทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> ปกติก็พูดได้ด้วยว่ะ
เออ
เออปกติตอนซ้อมอะไรอย่างงี้ก็พูดได้ แต่พอแบบว่าเรามาอยู่ในกล้องหรือว่าแบบเจอคนเยอะๆแล้วต้องแบบให้คนให้คนอื่นดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกแบบ ทำไมเราทำไม่ได้วะตอนนั้น <laughs> ตอนนี้ไม่รู้สึกครับ ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเป็นพิเศษครับผม
นี่ ก็คือตอนนี้เก่งขึ้นแหละ
ใช่ค่อนข้างมั่นนะฮะ
ดีแล้วดีแล้วไงเพราะมันต้องพัฒนา
<laughs> ว่าใช่มันต้องมันเก่งขึ้นแล้วเก่งขึ้นแล้วครับ ช่วงแรกๆท้อมาก เพราะว่าผมมาอยู่ตอนจบม หก อ่ะมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เออตั้งแต่จบม หก ตอนแรกเข้ากรุงเทพมาก็ร้องไห้แบบมันเหนื่อย
อืม
เหนื่อยทุกอย่างก็มาเรียนมหาลัยกว่าผมจะได้งานชิ้นแรกก็คือประมาณแบบปีสาม ก็สามปีสาม
นานมากนะ
ใช่สามปีกว่าก็ก็แบบกว่าจะได้งานว่าแบบก็ดูคนอื่นคนอื่นเขาก็ได้กันหมดแล้วทำไมแบบว่าเราแบบไม่ได้สักทีก็เลยแบบว่า เฮ้ยมันเราต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแบบ เราต้องไปเรียนอะไรเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เมื่อก่อนเป็นพี่เจมส์ครับผม
เจม
พี่เจมส์จิใช่ตอนเรื่องคุณชาย
อาเจมจิ
ตอนนั้นเขาดูแบบแสดงแล้วแบบมีเสน่ห์แล้วแบบผมอินไปกับตัวละครตอนที่เราเป็นเด็กแล้วเราดูอยู่อะใช่ครับเรื่องการแสดงเรื่อง character ของตัวละครด้วยครับผม อืม รู้สึกว่ายัง เพราะว่ามันเหมือนแบบเรามีอีกหลายบทบาทที่แบบว่ายังไม่เคยทำรู้สึกว่ามันยังเหลืออยู่เยอะอีกอย่างแบบรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบว่า
อ่า
เล่นจนแบบ เก่งขนาดนั้นด้วยเหมือนเหมือนเราแบบต้องไปฝึกเพิ่มตลอดตลอดเพราะว่าเหมือน acting มันมีอะไรที่แบบว่าใหม่ๆมาตลอดเวลาเลยยิ่งแบบ เมื่อก่อนก็แสดงอีกแบบหนึ่งปัจจุบันก็แบบ เปลี่ยนเป็นซีรีส์ก็แสดงอีกแบบหนึ่งมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยากไปเรียน acting เพิ่มด้วยว่าแบบเออทางซีรีส์หรือว่าแบบทางละครแล้วก็หนังอะไรอย่างเงี้ยมันแบบแสดงค่อนข้างที่จะแบบไม่เหมือนกัน ถ้านักร้องก็ ก็มีนิดนึงมันบางทีมันก็อายๆอ่ะ
เออ
มันอายๆมันแบบว่าต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออต้องแบ๊วๆอ่ะนิดนึงนิดนึงด้วยด้วยเนื้อด้วยเพลงด้วยแต่ส่วนตัวผมผมติดหล่อไง
เออ
เออผมติดหล่ออยู่แล้วผมเป็นคนเท่อยู่แล้วเออมันแบ๊วยากก็ว่าอยู่ฮะเพราะว่าว่าจะเอาเพลงแบบแรปแรปหน่อย
เออแม้มันจะได้ดูแบบ
เออเข้าเข้ากับผมนี่
ไม่รักเธอให้ไปรักใคร รู้ไหมเธอทำให้คนที่เคยนะ baby มี หัวใจ อืมจากวันที่เงาเงา
เป็น new aspiration ใหม่อะครับผมที่แบบ อยากทำแบบอะไรใหม่ๆ ออกจาก comfort zone ของตัวเองที่แบบ เราไม่กล้าร้องเพลง ไม่กล้าแบบว่าไม่กล้าโชว์ศักยภาพต่างๆ ให้คนอื่นได้ดูเอออยากลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง
อืม
ก็เลย ได้มาร้องเพลงริเริ่มของเราเองเลยไหม จริงๆก็ไม่นะครับ แฟนๆแฟนคลับเขาอยากให้มีเพลงเป็นของตัวเอง เขาจะชอบขอ request เพลงผมให้ผมร้องตอนแบบไลฟ์สด เฮ้ย ทำไมฟลุ๊คไม่ทำเพลงของตัวเองบ้าง เออ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออ แต่ว่า เป็นปีแล้วแหละเขาคะยั้นคะยอให้ผมแบบทำมาเป็นปีแล้วแหละฮะ เราต้องไปฝึกเพิ่ม <laughs> ใช่ไปฝึกร้องก่อนขอขอญาตแบบสักนิดสักนิดเถอะ ใช่ขอขอไปเรียนขอไปเรียนก่อน
โอเคเรารู้สึกว่ายากไหม
ยากนะ
เฮ้ยทำไมเสียงหลงอะ
<laughs> ยากนะ
ยากยังไงอะไรยังไง
เออไม่รู้ว่าเสียงดีหรือเปล่า แต่ว่าแบบ เราเป็นคนที่แบบไม่กล้าไง
อืม
มันก็เลยยากสำหรับเราที่จะออกไปร้องเพลงเริ่มต้นอะไรใหม่
จากวันที่เงาเงา ไม่ค่อยมีใคร
ๆ ก็มีประชุมครับ มีประชุมจริงๆ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย ตั้งแต่ประชุมก็คือ produce เขาก็ถามรายละเอียด ถามข้อมูลส่วนตัวว่าแบบเออฟลุ๊คเป็นคนประมาณไหนฟลุ๊คเป็นคนแบบไหน ชอบทำอะไรช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เพื่อจะเอาไปแต่งเพลง เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า ขั้นตอนในการแต่งเพลงมันเป็นยังไงเขาเออก็ได้ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ปรับมาหลายครั้งอยู่สามครั้งประมาณสามครั้งบางท่อนมันก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบมันมันไม่ใช่ตัวเราอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเออพี่แมนขอเป็นแบบนี้ได้ไหมอีกอย่างก็คำบางคำมันก็ไม่ค่อยเข้าปากผมก็เลยแบบเออขอเป็นเปลี่ยนเป็นคำนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยให้มันแบบ ความหมายเดียวกันก็ได้
ลืมไปแล้วเมื่อก่อนเคยเหงาอย่างไร
ค่อนข้างต่างนะ
เออ
นักแสดงอ่ะ
อืม
มันเขาคือสำหรับผมนะผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นตัวผมเออมันเลยแบบสนุกในการที่แบบว่าได้เป็นคนอื่นเออเราศึกษาคนอื่นง่ายกว่าศึกษาตัวเองเพราะบางทีเรา <laughs> ใช่ศึกษาตัวละครมากกว่าศึกษาตัวเองเพราะตัวเองมันแบบรู้สึกว่ามันเยอะ เออมันแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกแบบไม่ค่อยกล้าเป็นตัวเองออกมาให้ใครเห็นมีคนบอกว่าลองเล่นเป็นตัวเองดูซิอันนี้ยากละ
มันน่าจะง่ายที่สุดไหม
มันน่าจะง่ายที่สุดแต่แบบว่าการเป็นตัวเองของผมรู้สึกว่ามันมันแล้วแต่แบบอยู่กับใครด้วยครับ ของผมน่าจะชอบแบบสายตลกมากกว่า เป็นคนโรแมนติกไม่ค่อยเป็น เออรู้สึกว่ามันยากอันนี้ก็ยากเหมือนกันโรแมนติก ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง มันถึงจะโรแมนติก ผมชอบคนที่แบบว่าไม่ได้เหมือนตัวเอง
อืม
เพราะตัวเองเป็นคนค่อนข้างค่อนข้างเงียบ เป็น introvert เล็กๆ ขอชอบคนที่แบบต่างๆกันหน่อย เพราะว่ามันจะได้แบบว่าชวนกันออกไปทำอะไรได้ ไม่งั้นก็มานั่งเงียบกันสองคนถ้าแบบว่าเหมือนกัน คนเรามันต้องการในสิ่งที่ตัวเองไม่มี โรแมนติกคืออะไรอ่ะ มีก็คือขอเป็นแฟนก็คือโรแมนติกของผม ก็พูดไปเลยโรแมนติก
เธอคะเป็นแฟนกันไหมอย่างเงี้ยหรอพูดใส่กล้องได้ป่ะสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาคนนี้ออกไปได้ปะ
จะได้ดูมีคอนเทนต์ไงแก
เป็นแฟนกันไหมครับ พอ <laughs> อันนี้คือโรแมนติกนะ แต่ว่าสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ว่ามันโรแมนติกมันคือแค่ไหน รักแท้ โอ้โห ยากนะ เออ ยากนะ รักแท้ยังไงยังไงอ่ะ มันก็บางคนก็รักแท้นะ แต่แบบพอมีระยะห่างก็สุดท้ายก็ก็เลิกกันอยู่ดีไปทำงานต่างประเทศหรือว่าแบบไปอยู่ที่อื่นที่แบบไกลๆไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็รักนะ แต่แบบมันก็ไม่ได้ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เออ
ต้องไปเจอกับตัว
เออ ต้องไปเจอกับตัว คือก็ไม่รู้เหมือนกัน คือมันก็มีหลายแบบ
อืม
ไอ้คนที่บอกว่า เออ long distance อะไรเงี้ย แบบ เออ ต้องเลิกกันอะไรเงี้ย สุดท้ายคนที่ เออ แต่งงานมีลูกกันแล้ว เอ้า ก็ยังเลิกกันอยู่ เอ้า สรุปมันเป็นยังไงวะ
เนาะ
เอาไงเออ
เออ
เอาถ้าเอาตอบตรงความจริงไหม เอาตามความจริงไหม ถ้าเหนื่อยๆมา เงียบแป๊บหนึ่ง ขอเงียบๆ ขออยู่เงียบๆก่อน สักวันหนึ่ง
รู้สึกใจบางขึ้นมาเลย
รู้สึกใจบางเลย แบบ เออ อยากอยู่เงียบๆ เหนื่อยอยู่แป๊บนึง อย่าเพิ่งพูด เนี่ยแหละ ชอบ ชอบอย่างนี้เลย
อ้าวแล้วถ้าสมมติไม่ใช่เรื่องจริงอะถ้าสมมติเอาแบบขอขอน่ารักน่ารักหน่อยอะ
ขอน่ารักน่ารักเลยเหรอ กินอะไรมาหรือยังอะไรอย่างงี้ก็ก็รู้สึก ก็รู้สึกโอเคแล้วครับ นิ่งเงียบ ไม่พูดกับใคร ก็คือสามารถอยู่ในฟิตเนสได้ทั้งวัน อยู่แบบสถานที่ออกกำลังกาย ก็คือเจอผมได้ตามสถานที่ออกกำลังกาย ก็จะแบบเล่นกีฬาส่วนใหญ่ครับผม
วันวันหนึ่งพูดกี่คำ
โหนับได้อยู่นะ เออ ผมพูดน้อยมาก
แต่เล่นโทรศัพท์แม้แบบก็แค่แชทในไลน์
เล่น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 ดูถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆ โห มันเปลี่ยนหลายอย่างเลย <laughs> มีจุดหลายจุดเลยอะฮะ เซ็นเซ็นช่องนะครับ ได้มาเซ็นช่อง
มันเปลี่ยนอะไรยังไงกับเราบ้าง
มันเปลี่ยน คือเหมือนเราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างจากพี่ๆในวงการ มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราเรียนเรียนรู้จากพี่เขาได้เยอะมาก ๆ เออ พอได้มาเซ็นช่องเราได้ทำงาน เราได้เล่นละคร เราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เราได้เจอคนเยอะๆอย่างเงี้ย มัน มันทำให้รู้สึกผมพัฒนาขึ้น รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะ แบบความคิดก็เปลี่ยน หลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยน ก็ไปฟังของเขามาบ้าง ไปฟังของนี้ แล้วเก็บมาเป็นของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออรู้สึกว่าเราหล่อขึ้นไหม
ไม่อันนี้ไม่ได้รู้สึกเพราะว่ามันเป็นจริงอยู่แล้ว
นี่ก็คือหล่ออยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้อันนี้ใช้คำว่ารู้สึกไม่ได้ฮะเพราะมันแบบเออมันมันมีให้เห็นอยู่แล้วอะ
โอเคโอเค
<laughs>
ก็คือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เนาะ
ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง คือมั่นใจในสิ่งที่เราแบบรู้สึกว่ามั่นใจ
อ่า
เออฉันหน้าตาอย่างเงี้ยเราค่อนข้างมั่นใจแต่ถ้าถ้าเทียบกันร้องเพลงก็ไม่ก็นิดนึง <laughs> ก็ไม่ค่อย <laughs> เอออันนี้เราก็เอออันไหนที่เราเออยอมรับยอมรับ
ส่องกระจกตอนเช้าดูพูดกับตัวเองว่าไง
หล่อจังวะอะไรเงี้ยหล่อทุกวันโอ้ ไอ้นี่ใครอยู่เนี่ยหล่อจัง ไอ้รักยิ้มก็ได้รักยิ้มรักยิ้มอะไรเงี้ยเรียกอย่างงี้
เออ
เดี๋ยวหันเองเพราะว่า
นี่
อืม
มีไม่ค่อยเยอะ
รักยิ้มมานี่มา
นี่เหรอ
<laughs> ฮะ
ไหนยิ้มดิ
นี่ไง
รักยิ้ม รักยิ้ม
จ๋าจ๋า
แต่ว่าเราก็ได้ใส่ยารักยิ้มอยู่แล้วป่ะจากแฟนคลับถูกป่ะ
ใช่แต่ไม่ค่อยมีใครเรียกไงฮะส่วนมากเขาจะเรียกชื่ออาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ตัวผมเท่าสักเท่าไหร่เขาเลยไม่ค่อยเรียก <laughs> คือหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าผมเป็นแบบพวก introvert เพราะว่าปกติแบบคุยกับ มนุษย์ทั่วไปผมก็พูดมากอยู่พอสมควรแต่จริงๆแล้วก็ถ้าเป็นตัวเองจริงๆก็คือนั่นแหละ เงียบกริบเหมือนเย็บปากตัวเองไว้ตลอดเวลาอีกสองข้อเป็นคนที่เรียนรู้อะไรเร็ว แต่ลืมง่ายเรียนรู้ไวมากจำอะไรเงี้ยบทยิ่งบทนี้ยิ่งจำไวเลยคือยาวๆมาได้หมดเลยอะแต่ก็คือเล่นเสร็จก็คือทิ้งหายไปเลย พอให้สัมภาษณ์ซีนเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ลืมแล้ว
ลืมไปแล้ว <laughs> พูดอะไรออกไปเหมือนแบบว่าต้องจำอย่างอื่นเยอะแยะครับต้องมีมันมีหลายซีนที่แบบว่าเราต้องจำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออ อย่าให้มันรกหัวเลยดีกว่ามันก็เลยแบบผมก็เลยเป็นคนลืมง่ายไปเลยเป็นคนจะเรียกว่าใจร้อนหรือเปล่า ก็จะก็พูดได้ใจร้อนก็ได้คิดอะไรแล้วทำเลยอะทำเลยทำทุกอย่างทำคิดอะไรอยากทำอันนี้ตอนนี้ทำไปเลย เฮ้ยรู้สึกว่าเอ้ยอยากไปเข้าห้องน้ำในห้างว่ะเออไป <laughs>
ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้อยู่ห้างอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้อยู่ห้างอยู่บ้าน <laughs> รู้สึกแบบห้องน้ำที่บ้านมันน่าเบื่อยังไงก็ไม่รู้ไปห้างดีกว่า <laughs> ก็ขับรถไปห้าง
ไปเข้าห้องน้ำ
เพื่อไปเข้าห้องน้ำ
เอออันนี้ดี อันนี้ไม่มีใครรู้แน่ๆอะเรื่องเนี้ย
เหรอ <laughs> แล้วก็ไม่มีใครอยากรู้ด้วยมั้งเนี่ย แต่บางทีก็รู้สึกแบบเออเราอยากไปเที่ยวทะเลอะไรเราก็ขับรถไปเลย
อ่าตัดสินใจไว
โดยที่ ใช่เป็นคนเออประมาณนั้นเลยครับ ขอฝากละคร ที่ออนจบไปแล้วด้วยนะครับผมสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ สาม plus นะครับผมเรื่องมักกะลีที่รักแล้วก็คุณได้ไปต่อครับผมมีอีกหลายเรื่องเลยครับที่กำลังจะออนนะฮะฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็มีผลงานใหม่ล่าสุดก็คือเพลงของผมเอง ชื่อเพลงจะให้ไปรักใครนะครับผมสามารถไปชม เอ็ม วี ได้ทาง YouTube นะครับผมแล้วก็สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับ นี่จะผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะอ่าโอเค เห็นแล้วใช่ไหมฮะ โอเค รู้มากซะด้วย <laughs> เป็นภาระคนตัดต่อไว้
กินข้าวคนเดียวทุกวันมันเหงาไม่รู้ตัวแต่ก่อนดูเหมือนยิ้มแค่เพียงที่ปากแต่เธอในใจไม่รู้แต่พอมีเธอมาทำให้ทุกทุกวันตอนนี้มันสดใสมันยังไม่ชินแต่ชอบชอบมีเธออยู่ในทุกๆวันโลกสวยงามกันเพราะเธอจากที่เบลอก็ชัดเจนเธอมาทำชีวิตฉันให้มันดูสวยเกินไม่รักเธอให้ไปรักใครรู้ไหมเธอทำให้คนที่แค่นะ baby มีหัวใจ อืมจากวันที่เหงาๆไม่ค่อยมีใคร เธอเข้ามาสอนว่ารักต้องทำแบบไหน ลืมไปแล้วเมื่อก่อนเคยเหงาอย่างไร ตอนนี้มีแค่เธออยู่เต็มหัวใจ ยินดีที่ได้รัก จะรักนานๆอืม ทำไมให้รักเธอให้ไปรักใคร Better Please you.